ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาสเดินทางมาหาคุณแม่ไพ่ บันบึงมาลู่ครับผม เป็นฝันดีฝันเด็ด ฝันดีฝันเด็ดฝันเด่นเมื่องวดของหันเพิ่นก็ได้อยู่ งวดว่าไหนงวดของหันเพิ่นก็ได้สองใบลอตเตอรี่ แล้วก็ ไว้อันนั้นพิเศษเพิ่นก็ได้อีกอยู่ครับ <laughs> เพิ่นก็ได้หลายอยู่ว่าซั่น บ่าวแอมก็เลยมาติดตามตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งว่างวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดแน่ เพิ่นนั่งถ่ายอยู่ข้างในเพิ่นครับ ไปเบิ่งนำกันเด้อครับ เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับ ไปไปเบิ่งกันครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ไพ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีคะ
เอาเอาบ่อกให้ฟังก่อนแน่ว่าอันถือซื้อก็ถือบ่ซื้อก็ถือนั่นอยากอยากรู้จักกันนะคนเฮาบ่ซื้อมันถือได้จังไหนน่ะนะ
โอ้ย อันกะน้องเพิ่นเนาะเพิ่นโทรมาว่าฝากซื้ออัน
งวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมา
อ่า
เพิ่นว่าฝากซื้อหวยแน่พี่เพิ่นว่า
อ่า
เพิ่นก็เขียนมาให้
ครับ
เขียนแล้วมันทาย เอาโทรศัพท์ทายส่งไป ส่งไปผ่านมันไปกิน โทรศัพท์น่ะนะมันไปกินตัวที่เขาส่งไปก่อน
โอ้
ที่จริงมันงวดตัวนั้นน่ะส่งไปก่อนแล้ว
โอ้
อืม อัน
อันเจ็ดสองบ่
เจ็ดสองสองเจ็ดส่งไปก่อนแล้ว
เจ็ดสองสองเจ็ดนี่ได้มาแต่ไส
อัน
เอาบอกให้ฟังเบิดได้ไหม
ได้มาจากบ้านเลขที่เจ้าของ
โอ
คือ้ว่าพอทำเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้ให้เฮ็ดศาลเฮ็ดหยังตั้งเพิ่นว่าตั้งบ่ถือเพิ่นก็เลยมาย้ายศาลให้ เพิ่นก็บอกว่าปกติแล้วผมไปเฮ็ดเฮือนใดมันจะออกบ้านเลขที่
อืม
เมื่อนั้นก็ฝันอยู่ดอกแต่มันบ่ออกตัวฝัน
อืม ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าก็เลยซื้อบ้านเลขที่ไว้ ซื้อไว้แล้วบัดนี้ก็ส่งไปแล้วบัดนี้น้องโทรมาว่าให้ซื้อให้เพิ่นบ่ได้เก็บหัวนั่นนะก็เลยเขียนไต่กันลงมาไต่กันลงมาเลยทายส่งอีก
อืม <laughs> บ่ได้เก็บแต่นั่น
ทายคงอีกมันบุญเพิ่นเพิ่นไปสุกใส่อีกก็เลยว่าก็เลยได้เพิ่ม
ไป
<laughs> ก็เลยว่าบุญสุกใส่
นี่บอกสายยาว่าซื้อก็ถือว่าซื้อก็ถือ
เออแต่ว่าตัวเองก็เลยเอิ่นว่าบุญสุกใส่ก็ได้ออกพรรษาอยู่
คือได้ยินได้ยินข่าวว่าได้เลขท้าย อิหยังก็เลขท้ายที่หมุนสองครั้งอะเนาะเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้ง
จ้า ได้ได้เลขท้ายสามตัวนำกับฝันนั่นล่ะฝันว่าอันป้าเพิ่นอยู่ยโสเพิ่นเฮ็ดบุญก็ไปซอยบุญเพิ่น
ครับ
เฮ็ดบุญแล้วเพิ่นเพิ่นว่าอันคนมาเฮ็ดบุญนี่เพิ่นก็สิให้อยู่ดอกให้ค่าเมื่อยค่าหยังเพิ่นว่า ให้ผู้หาร้อยพุ่นละเพิ่นว่าวันมาหอนน้องไผ่แล้วว่าเอามือมาเดมือออกไปเอากุ้งใส่ให้ตัวหนึง
ผู้อื่นนั่นให้ว่าเบิดหาร้อยแม่นบ่
ผู้หนึงนั่นให้หาร้อยทุกคน แต่ว่ามาหอนน้องไผ่นี่เอามือมาเพิ่นว่าเอากุ้งน้อยใส่ให้ตัวหนึง ก็เลยมาตีว่ากุ้งเก่ามือหาก็ซื้อเก่าหาหาเก่า
อืม โอ
บังเอิญเลขสองมันมันขึ้นทางหน้า
้
ก็เลยได้อัน
อืม
สองใบ
สองหาเก้า
ก็เลยได้สองหาเก่าก็เลยได้เลขท้ายสามตัวนำ
เป็นเลขท้ายสามตัวครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้าก็เลยเอิ้นว่าอันบุญอยู่ใส่
<laughs> บุญอยู่ใส่อีกคือเก่าครับ
เออ
<laughs> คือเบิ่งเนาะคนอีหยังสิบุญอยู่ใส่คักแท้
เออบัดนี้เพิ่นเอากุ้งให้แล้วก็เลยแนมหน้าเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า เออหาร้อยป้าก็ให้คือหมู่นั่นล่ะเพิ่นว่าค่อยเอารอบหน้าค่อยเอาเด้อเพิ่นว่า ก็เลยว่าโอ้ยฝันฝันจังไดนี่งวดนี้บ่ฝันก็เลยว่าเอาฝันเทื่อเดียวสองงวดไปเลย
โอ้ที่ที่เพิ่นให้กุ้งนั่น
ให้กุ้งนั่นเพิ่นให้กุ้งแล้วก็แนมหน้าเพิ่นเพิ่นเลยว่าห้าร้อยป้าก็ให้คือกัน แต่ว่าค่อยเอารอบหน้าค่อยเอาเพิ่นว่าเอากุ้งไปก่อน
อ๋อบอกง่ายๆก็คือเพิ่นบอกตั้งแต่งวดก่อนก็แสดงว่าเป็นเป็นงวดนี้เนาะ
งวดก่อน ก็เลยคิดว่าเป็นงวดนี้เพราะว่างวดนี้บ่ฝันเลย
อืม โอ้บ่ฝันเลยบอกจนฮอดมื้อนี้
บ่ฝันเลย บ่ฝัน แต่ว่ามีเมื่อคืนนี่พอทำว่า
อื ม
เขาอันน้องชายฝันว่าเจ้าของเองนี่ยื่นอุ้มลูกน้อยอยู่หน้าศาลหลักเมือง กับแฟนเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็ขี่รถรถวนมาหาบ พอทำเพิ่นก็เลยว่า โอ้ย เจ้าว่างจะเขาไปไหว้เนี่ยเด้อ บ่แม่นว่าอันค่าเพิ่นให้โชคให้ลาภค่าเพิ่นอืมซอยลูกซอยหลาน ก็เลยห้อยดอกไม้เมื่อคืนนี่
โอ้อันนี้เป็นความฝัน
ตัวนี้อันบ่ได้ฝันเพิ่นบอกให้ไปซื้อ แต่ฝันว่าอุ้มลูกน้อยนั่นน้องชายฝัน
อืม
น้องชายมาหาเป้าวันนี้เว้าให้พ่อทำฟังเพิ่นก็เลยว่า สิมีโศกบ่ได้อุ้มลูกน้อยไปยื่นก็ไปยื่นอยู่ศาลหลักเมืองเพิ่น้ว่าไปไหว้ละไปบ่บ่ทันได้ไปไหว้จักเทื่อ
โอ
ก็เลยห้อยมาไล่ไปมื้อเช้า
สบาย
อืมแต่ว่าก่อนสิไปเมื่อคืนนี่ฝันอยู่ว่าได้ไป เพิ่นว่าอยู่ชั้นสาม
ชั้นสาม
อยู่ชั้นสามให้ขึ้นไปแล้วสิเห็นพระสยามเทวาธิราชให้ไหว้พระสยามก่อนเพิ่นว่า บัดมื้อเช้านี่ก็ไปอยู่เพิ่นให้จุดธูปข้างล่างเพิ่นบ่ให้จุดธูปเทิงเนาะจุดธูปแล้วก็ขึ้นไปข้างบน
อืม อยู่ชั้นสาม
ก็ไปไหว้อยู่
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชม จะมีชั้นสาม
เพิ่นว่าอยู่ชั้นสามเพิ่นว่าขึ้นไปชั้นสามเพิ่นว่าก็ไปไหว้มันมื้อเช้าไหว้แล้วก็เลยลองเสียงเซียมซีเมือง
จะมีสามอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> ครับ
ก็เห็นเลขอยู่ดอกว่า
ได้แต่ใดซิมซี่
เซียมซีนั่นก็เป็นหาหาอยู่
โอเป็นหาหา
ก็แล้วแต่เนาะเพิ่นสิโปรดสุภายเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับแม่นกับบ่แน่แน่นอน
ผู้หาอยู่บ้านนอกผู้ออกอยู่กรุงเทพใด
อืม
มันก็บ่แน่นอนก็แล้วแต่มัก
เอาเอาสิถามบัดนี้ อันที่ว่าเพิ่นให้กุ้งตัวเดียวนั่น แม่ไพ่ตีจังไดคือจังว่าเพิ่นให้ของเป็นของงวดนี้
อันที่แรกกุ้งเพิ่นให้นั่นเพิ่นให้กุ้งปึ๊บแนวคนอื่นเพิ่นให้ห้าร้อยหมดเนาะ
แม่น
มันมาฮอดอันน้องไผ่นี่เพิ่นเอากุ้งให้ตัวหนึง
ครับ
ก็เลยแนมหน้าเพิ่นเพิ่นก็ว่า เอาไปก่อนเพิ่นว่า
อืม
เอาไปก่อนก็เลยเจ้าของก็เลยมาตีเป็นกุ้งน่ะเก้ามือนั่นคือหา
อืม
ก็เลยซื้อเก้าหาหาเก้าไว้บังเอิญมันไปเป็นเลขไปจับถือตัวที่มันมีเลขสองเนาะ
โอ
ก็ถือก็เลยว่าบุญสุขใส่
้ ครับ
มันนี่อันโตโตเจ็ดสองสองเจ็ดนั่นซื้อไปก่อนแล้วร้อยหนึ่ง มันมาส่งมาส่งให้น้องคนอีกนั่นก็เลยว่าบุญสุขใส่
เอาเอาเอา เอาเอาที่ว่านี่นะที่ว่าเพิ่นว่าครับเพิ่นว่า
อืม
ความฝันตัวนั้นมันจะเป็น
เป็นของงวดนี้
ตัวเลขงวดนี้
ก็เพิ่นก็วางซี่บัญญามันนี่ก็เลยแนมหน้าเพิ่นเพิ่นว่าเออเพิ่นว่า งวดเอาตัวนี้ไปก่อนเพิ่นว่า
เออ
ห้าร้อยนั่นป้าสิให้อยู่
โอ้จะให้อยู่ห้าร้อย
เออเอองวดหน้าปันงวดหน้าค่อยเอาห้าร้อยเพิ่นว่างวดนี้เอาเอาตัวนี้ไปก่อนเพิ่นว่า
อ
ก็เลยืคิดใส่ว่า
ม
เพิ่นสิให้งวดเลขงวดหน้าบ่
ห้าร้อยนั่นมันซะ
ห้าร้อยนั่นก็เลย
ก็คือห้าศูนย์ศูนย์
ก็เลยหาศูนย์ศูนย์ก็ซื้อไว้อยู่ลอตเตอรี่ก็แล้วก็ว่ามัก
อ๋อ
ก็ซื้อหาศูนย์นำก็มัก
โอ้เข้าใจแล้ววันนี้คำว่าว่าห้าร้อยนะครับท่านผู้ชม
คำว่าห้าร้อย
ก็คือหมายความว่าจะให้อยู่ งวดหน้าเดี๋ยวสิให้อยู่ห้าร้อย
งวดนี้เอาตัวนี้ไปก่อนห้าร้อยนะงวดหน้าจังเอาเพิ่นว่า
เอองวดเพราะว่างวด เพราะว่าเพิ่นให้ไปแล้วคือกุ้งอะนะเพิ่นก็ได้ไปแล้วครับงวดนั้นเนาะแต่ว่างวดหน้านี่เพิ่นว่าจะให้อยู่ก็คือห้าร้อยฉะนั้นแล้วก็อาจจะเป็นห้าศูนย์ศูนย์
นะ
แต่ว่าถ้าจะตัดเลนก็เป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าจังซี่เนาะ
ก็ลึกอืม แม่น
อื
แต่ว่าน้ำมักนั้นมักหาศูนย์
ม อืม
มักหาแห้งว่าเท่าทองงวดนี้
แต่แต่ก่อนให้ถามเนี่ยแต่ก่อนที่ มีร่างทรงที่เพิ่นว่าพามาเฮ็ดอีหยังก็บ่แม่ไผ เพิ่นพาเฮ็ดอีหยังก็
อันเพิ่นมาตั้งศาลใหม่เพิ่นว่าตั้งบ่ถูก
โอ้แต่แต่ก่อนน่ะมีโชคบ่ก่อนที่เพิ่นบ่ได้พาเฮ็ดนั่น
โอ้ยกับคือคือเข้าไปนำกันนั่นล่ะ
มารับปล่อย
ปลอยปล่อยแปด
แต่ว่าพัดแต่ตั้งศาลแล้วนี่แม่นบ่
หลุด พอแต่ตั้งศาลปึ๊บก็ถูกโลดเพิ่นก็ว่าได้อยู่ดอกเพิ่นว่าน้อยหลายก็อยู่ที่กำลังทรัพย์ก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะ
อื ม อืมอืมอืม
กำลังทรัพย์เฮาซ้ำนั่น
โอ้
ถูกเลขก็หมดหนี้พอดีติดหนี้เลขเพิ่นไว้
โอ้ ครับ
โอ้แสดงว่าคนเฮาเพิ่นมาสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้แล้วเนาะมันก็
<laughs>
แม่น
ถูกต้องแม่นบ่
แต่ก็ให้สัญญากับเพิ่นอยู่ใดเพิ่นก็ขอสัญญานำ
โชคลาภเฮาก็จะเข้ามา ฮะ บ่ ว่าจังได
คันคันเฮ็ดตามสัญญาเพิ่นว่าคันใดนี่หารสาม คือว่าหนึ่งคือเฮาใส่หนี้ สองแบ่งทำบุญนำเพิ่น
โอ้
สามที่เหลือเป็นของเฮา
โอ
แต่ว่าเฮาให้เพิ่นนั่นคือบ่ได้ตามสัญญาเพิ่นก็บ่ว่าคุยกันแล้วเพิ่นว่า
้
คันให้ตามสัญญาเฮาซื้อเลขหลายมันบ่หมดหนี้ ก็โอนให้เพิ่นอยู่ทำบุญนำเพิ่นอยู่เพิ่นให้ทำบุญ
อืม
แบ่งทำบุญคือแบ่งสามส่วนให้ทำบุญด้วยหักค่าเลขไว้แน่ที่เหลือก็หักของของเฮาเพิ่นว่าจั่งซี้
เฮาก็แบ่งทำบุญนำ โอ
ก็
้
เฮาก็ถือ
โอ้นี่คือคำสัญญา
ก็เลยแบ่งทำเบิ่งทำบุญนำเพิ่นน้อยหลายก็ขอให้ทำบุญ เพิ่นว่าคันเฮาเฮ็ดเฮาก็สิได้เรื่อยๆอยู่
ครับ
ก็เลยว่าอันยกมือเอาแล้วเนาะก็สาธุอยู่
เอาสรุปว่าสั่นสรุปงวดนี้เอาเว้าเบิ่ง
งวดนี้
มีตัวใดแน่
งวดนี้ก็มักคือมักหา
มักหา
มักหา แต่ว่าก็เจ้าของนั่นก็มักหาศูนย์
เออหาศูนย์
หาศูนย์ศูนย์หา บัดนั้นเพิ่นบอกให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองบัดนี้ไปก็เลยลองเสี่ยงเมือง เสี่ยงเมืองก็ได้หาอีกแต่ว่าได้เป็นหาหา
ได้ห้าห้า ห้าห้าก็แสดงมีสองจุดเป็นบ่ที่แม่ไพ่มักงวดนี้
มัก
ห้าศูนย์กับห้าห้า
กับกับหาหาก็คือมันก็บ่ยาก ศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้า
เออ ตัดเหรียญเนาะเนาะหมุนเหรียญเนาะ
ก็ตัดเหรียญเอาแม่น
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หรือว่าศูนย์ศูนย์ห้าแค่นี้เนาะ
แม่น แม่น
ได้สามขุม
แม่น ก็ได้สามถุงก็แล้วแต่มัก
อืม เอา อันนี้เป็นความฝันนะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นหยังพระเที่ยงต้องมาติดตามให้ก็ยังพระเที่ยงเว้าสู่ฟังล่ะครับ
จ้ะ
แต่ก่อนก็เคยเจอกันอยู่เรื่อยๆ กับเพิ่นก็จะบ่ค่อยมีดวงคือคือกันนั่นล่ะครับเพิ่นจะบ่ค่อยเพิ่นกระท่อนกระแท่นบอกง่ายๆซะครับ
เอ้า งวด
แต่พอหลังจากที่เพิ่นมาตั้งศาลแล้วบัดนี้
เห็นบ่งวดนั้นเนาะ
บัดนี้ดวงเพิ่นจะเข้ามาครับ
เฮาไปไหว้นั่น
เข้ามาอย่างบ่เทื่องเว้าซื้อก็ถือบ่ซื้อก็ถือคือเบิ่งเอาโลดครับท่านผู้ชมเนาะคนเฮาถือว่ามีดวงได้ครับบ่ได้ตั้งใจซื้อยังถือ คือเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเนาะถือทั้งเลข เลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งถือทั้ง ล่างจังซี่นะครับท่านผู้ชมทั้งบนจังซี่เนาะก็ถือว่าดวงหลายเติบครับผมถึงว่ามาติดตามให้งวดนี้ก็อย่างที่แม่ไพ่บอกครับผมก็คือ ห้าศูนย์ศูนย์ ไปเสี่ยงซัมซี่อยู่ ศาลเจ้าพ่อรักเมืองอำเภอกันทรลักษ์ได้เป็นห้าห้า เอาบ่หลายครับท่านผู้ชม ถ้าหมุนเหรียญก็จะเป็นห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์หรือว่าศูนย์ศูนย์ห้าแค่นี้เนาะครับเนาะตัดเหรียญก็เป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้ากับศูนย์ศูนย์ ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะลองไปพิจารณาเบิ่งพอเทื่องกับแม่ไพ่เองก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะแม่ไพ่เนาะเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้เนาะ
แม่น เออคันมัก
โอ้คันฮู้ขายเงินซื้อเนาะ
แม่น คันมักคือว่าตรงใจเจ้าของกะจัดไปคันคัดเฮาก็ผ่าน
<laughs> ครับ ครับ เออแม่นครับ ชอบกับจัดขัดกับพานพอเที่ยงให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับ
เลือก แม่น
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านคือเก่าครับผมเนาะ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อท่านผู้ชม
เด้อรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเด้อเพิ่นว่า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ
หาหา หาเขาว่าบ่มี
เลขแม่ไพ่ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์มีบ่เขาว่า
เลขความฝันของเพิ่น ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์นี่เพิ่นมักเพิ่นว่าเน้นๆในห้าศูนย์นี่ ห้าศูนย์ห้าห้า
เอาดึงมาเลย
งวดวันที่หนึ่งนี่แหละครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชมเบิ่งไว้เพื่อความบันเทิง ปะทาเขาก็ความฝันเฮาเฮาก็ไปลองซื้อเบิ่ง สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมกะลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเลยนะครับ สวัสดีครับ